สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ได้เวลาที่ยายแอ๋วหัวเถิก สิมาเก็บเห็ดหนังไก่สายนี้สายยาวๆที่อยู่ในป่าหกๆนี่ให้เบิ่งแล้วเด้อจ้าอยู่ในใต้หญ้าก็แม่นเด้อจ้านั่น นี่จ้ายายแอ๋วสิพาเบิ่งซะก่อนว่า สายเพิ่นยาวส่ำใดนี่จ้า ย่างไวบ่ได้ยายแอ๋วต้องระวังนำย้านเหยียบเห็ดนะคะ อัน บ่ทันได้ใหญ่กันหมดดอกจ้าพี่น้องแต่ว่า มื้อนี้ยายแอ๋วตัดสินใจแล้วว่าสิเก็บเพิ่น เพราะว่าเห็นเพิ่นมาตัดป่าตัดไม้แล้วเสียว ย้านบ่ได้เห็ดย้านบ่ได้มาเก็บห่าเที่ยเพิ่นมาตัดหม้องนี้เนาะจ้าเนาะ ยายแอ๋วก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิไปตัดหม้องใดแหน่คือกันล่ะจ้า แต่ว่าสิเอาไว้ก่อนนี่หนามเด้อจ้าเนี่ยโทษเด้อจ้า ยายแอ๋วก็ถ่ายมาทางหลังนี่ล่ะ นี่จ้าเห็นบ่ พู้นน่ะ หลายคักสายบักยาวเลยจ้าพู้น ไปฮอดไสล่ะ พี่จ้านำมานำมานี่จ้ามาสุดหม้องนี้แล้วนี่ นี่จ้าหม้องสุดสายเพิ่นก็ได้ เบิ่งจ้าสิให้เบิ่งอีกทางหนึ่งมุมหนึ่งมาเพิ่นยาวส่ำใดพู้นน่ะเห็นบ่จ้าขาวๆนี่ล่ะ ไปฮอดพู้นพู้นน่ะจ้าเห็นบ่แม่นเบิดเด้อนะจ้า ขาวๆไปทางพู้น แม่นเบิดสายเดียวกันจ้า พู้นน่ะ ไปฮอดหม้องต้นไม้พู้นน่ะจ้าต้นไม้อัน หม้องง่าไม้นอนเลดๆอยู่นั่นล่ะพู้นน่ะจ้าแม่นเบิด บัดนี้ก็ยายแอ๋วก็สิพาเก็บเด้อจ้าเบิ่งแล้วแล้วก็ได้จ้า อดพาเบิ่งบ่ได้สะออนหลาย สะออนเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ สะออนนำยายแอ๋วบ่จ้า มาจ้ามาเก็บยายแอ๋วบ่ตั้งกล้องดอกจ้าโอ้นี่คือแตก ห้อยแตกไปแล้วเอาวางไว้นี่ ดอกเพิ่นบ่ค่อยสิหนาปานใด ยายแอ๋วมักอันที่ดอก เพิ่นสิหนาๆจักหน่อยนะจ้ะ เพิ่นจั่งค่อยแบบว่า บ่แตกง่ายแตกคือกันแต่ว่า บ่แตกง่ายคือดอกบางอันนี้เพิ่นบาง ลางอันลางหม้องเพิ่นสิออกสีขาวๆนวลๆครีมๆลางหม้องก็สิเป็นออกสีส้มๆเด้อจ้ะ สีส้มน่ะงามๆเด้อพี่น้องพี่น้องอันนี้ยายแอ๋วบ่เอา เพิ่นแตกเพิ่นไว้หั้นล่ะ จ้ะได้กองหนึ่งแล้ว มันก็น้อยอยู่บ่เอา จ้ะบางบาง เอาโทษทีจ้ะ ลืมอัน ลืมเอาเบิ่งเลนอีกแล้ว ประจำเลยยายแอ๋วนี่ เก็บแล้วแล้วจั่งค่อยสิเอาใบไม้ปิดหม้องเพิ่นเกิดไว้เด้อจ้า เก็บหมดสายก่อน ตอนนี้ก็คือว่าปล่อยไว้ซะก่อน ยายแอ๋วเก็บเพิ่นกองไว้เป็นกองเป็นกอง ยามนั้นจั่งค่อยสิเอาไปกองนำกันรวมกันจ้า เก็บแล้วแล้วนั่น ขาหมอด อืม อันนี้ก็แตก นี่เด้อ เอาโลดแล้วเนาะ อืม เดี๋ยวเบิ่ง ยังมีอีกอยู่ จีน้อยๆอะ หือ คือดอกน้อยติดมานำ อยู่ในป่าผู้เดียวเสียวอยู่เด้อค่ะ <laughs> เสียวคนนะพี่น้อง บ่ได้เสียวแนวอื่นดอกเสียวคนจ้า เอาซะเพียงนะ บ่มีสัตว์ร้ายดอกจ้า บ่มีเสือสิงกระทิงแรดดอกอยู่นี่ ตำแล้วก็เอา ใส่ละขา ขาเธออยู่ตรงไหน อู้แตกจ้อย ยายแอ๋วถนัดเก็บแบบนี้บ่ถนัดปาดจ้ะพี่น้อง บ่ถนัดปาดออกจาก เหง้าเพิ่น เห็นบ่ ปลาเสียวเป็นกอหักเบิด บางคักหลาย อุ๊ย คือเป็นขาเหลวๆ มันเน่าแล้วติขา อู้ ดอกนี้เน่าแล้วพี่น้อง เน่าเบิดแล้ว นี่เน่าบ่ซั้น ลางอันยายแอ๋วก็ถมพร้อมบาด ลางอันก็จั่งค่อยนำถม บัดเก็บแล้วแล้วเด้อจ้า บ่ถมเพิ่นก็บ่ตายบ่เป็นหยังจ้ะ เชื้อยังอยู่คือเก่าอยู่ใต้ขี้ดินนั่นล่ะ เอ้า นั่นก็แม่น ไว้หั้นซะก่อนซะ น้อย น้อยอยู่ อ่า จั่งใดจั่งหนึ่ง จั่งค่อยถ้ามาเล็มอีก เป็นไปได้ กลับมาเล็มอีกเนาะพี่น้องเนาะ เล็มเห็ด โอ้ แตกหมดเลยว่ะ ขอโทษ เอ้า บ่เป็นหยังได้หลายแล้วล่ะ บ่ได้ตั้งใจสิเฮ็ดให้แตกเนาะค่ะ อันนั้นจงไว้ถ้าเบิ่งใหญ่ ใหญ่ขึ้นอีกมา ใหญ่ขึ้นมาอีก <laughs> ใหญ่ขึ้นอีกมา <laughs> ใหญ่เอว โอ้ แตกอีกแล้วยามนั้นยามนั้นป่งขึ้นมาอีกเด้อนะจ้ะ คันบ่หนาวก่อนคันบ่เป็นน้ำแข็งก่อน โอ้ปวดหลังจ้ะพี่น้อง สีปวดปวดหลังเด้เนี่ยนั่งเก็บเห็ดก็ได้บ่แม่นธรรมดาเด้อจ้ะ ก้มๆเงยๆลุกๆนั่งๆวินหัว หน้ามืดแล้วค่ะ เอาบัดนี้ยายแอ๋วสิยายแอ๋วเก็บแล้วๆจ้ะบัดนี้สิเอาไปกองรวมกันน้องจ้า ยายแอ๋วว่ามันสุดสายอยู่หม้องหั้น หม้องเก็บไว้หนึ่งหั้นน่ะจ้าบ่แม่นหรือเบิ่ง มาฮอดทางนี้อีกไปพุ่นอีกพุ่นน่ะ พู้น เพิ่นไปฮอดไสพู้นบาดเนี่ย โอ้ยว่ามันหมดสายแล้วยายแอ๋วสิบ่ไปถ่ายดอกสิเก็บไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ สิพาเก็บไปโลดละบาดเนี่ย เอ้า โอ้ก็ว่ามันสุดสายอยู่หม้องหั้น แต่ส่ำนั้นก็ว่ายาวแล้ว ว่าได้มันเป็นวงกลมไปเลยวงแหวนไปเลยตัวนี้ เอากองไว้นี่ซะก่อน พี่น้องจ้ายายแอ๋วขอโทษหลายๆจ้ะสิพาเบิ่งใหม่ แล้วเบิ่งเบิ่งซ้ำอีกนะจ้าแล้วเบิ่ง หม้องนี้แม่ยายแอ๋วบ่เห็นหม้องสุดสายเพิ่นคิดว่าสุดแท้ๆละนี่ไปนี่จ้ะนี่ ไปพุ่นไปพุ่นเห็นบ่จ้าเพิ่นน่ะกองเฮ็ดยายแอ๋วกองไว้นะแล้วก็เป้ก็กองโคโยอยู่พุ่นน่ะ ไปฮอดพุ่นได้จ้านี่ กองเห็ดขาวๆพอจ้าเห็นบ่อยู่พูนพุ่นน่ะ อื้อ <laughs> ก็ว่ามันสุดสายแต่อยู่หม้องพุ่นแล้ว <laughs> มาจ้ามาเก็บต่อบัดนี้ อืมมึงเชื่อเอาเอาไม้ออกให้เพิ่น เอาอันนี้ เอารถละ ต่ำเร็วอะ เอากิ่งเขาหล่นลงมาอีกละเอากิ่งอีกแล้วสองกิ่งละ กิ่งหลายเที่ยละ ว้าพุ่นน่ะ ขึ้นบ่ได้อะคาไม้ คาไม้ขึ้นบ่ได้ <laughs> ว่ามันสำรวจเบิ่งหมดแล้วจั่งค่อยพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ยังผิดพลาดจนได้ยังสำรวจบ่ทันได้หมดจ้ะ ขนาดเก็บซื่อๆคลิปยายแอ๋วก็ยาวเลยเดะนี่ เลยบ่อยากตัดขาให้เบิ่งนำล่ะจ้ะ ปวดหลังปวดเอวก็ซ่าง ปวดขาก็ซ่าง ว่าแต่ได้เก็บเห็ด ว่าแต่ได้พ้อเห็ด ว่าแต่มีเห็ดได้เก็บ ข้าวน้ำซ้ำปลาบ่ต้องถามหา แม่แอ๋วนี่ <laughs> ห่อหยังมาได้ก็บ่ได้กินเด้อพี่น้อง ฟ้าวแต่นำเห็ด บัดอันแล้วแล้วพู้นน่ะจั่งค่อยรู้เมียคิงว่าเจ้าของหิว จั่งค่อยสวายท้องแหมพี่น้อง พี่น้องเข้าใจคำว่าสวายท้องบ่จ้ะ ท้องร้องจอกจอกละ เอ้า เป็นจั่งซี้ล่ะแม่ใหญ่แอ๋ว ถึงได้ฉายาว่าเว้าหลาย <laughs> โอ้ย จะแตกเด้อค่ะ โอ้ย อย่าหัก บ่เป็นหยัง ยายแอ๋วว่าสายนี้สายเดียว โอ๊ยตาย ลืมถ่าย ก็เต็มกะตาเดะนี่ เอากะตามานำพู้นเด้ มั่นใจว่าสิได้เก็บอะ ว่าสิได้เห็ดอยู่ มั่นใจว่าเพิ่นสิยังให้เฮ็ดได้เก็บก็เอามาแล้วกะตาน่ะ อืม เบิ่ง เอาบ่นะ บ่เอาดอกนี่เน่าแล้ว เก็บไปรวมกันก่อนจ้ะบัดนี้ พี่น้องจ๋ามาเบิ่งกองเห็ดหนังไก่เห็ดเหม็นสายนี้ของยายแอ๋วจ้ะละเบิ่ง กองบักใหญ่เลยค่ะบัดนี้สิได้นั่งทำความสะอาดโดนเติบอยู่เด้อจ้าบัดนี้ยายแอ๋วสิตัดขาทำความสะอาดแล้วก็ใส่กระต่าจ้ะนั่นกระต่าก็อยู่ทางข้างนั่นล่ะจ้า บ่ต้องเบิ่งดอกเนาะพี่น้องเนาะ ยายแอ๋วประหยัดแบตจ้า มาจ้าพี่น้องมาเก็บตื่มอีกจักหน่อย อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะจ้าสายนี้ ว่าหนึ่งหันยายแอ๋วเก็บอยู่หม้องหันจ้าอยู่ทางนั้น บัดนี้สายนี้ก็อยู่หม้องนี้ แต่ว่าสายนี้เพิ่นบ่หลาย สายนี้สิดอกหนากว่ากันจ้ะละเบิ่ง อืม เอาบ่ฮึบ่เอาดอกดอกน้อยอยู่จั่งค่อยถ้ามาจอบอีกเนาะพี่น้องเนาะ อันใดน้อยๆบ่เอา เบิ่งจ้าเป็นจุ้มอยู่ใต้หญ้า บ่แม่นสิเหลียวเห็นง่ายๆเด้อจ้า ยายแอ๋วรู้หม้องเพิ่นเกิดซื่อๆเดะนี่ เคยมาเก็บนะจ้าก็เลยได้มาส่องเบิ่ง คันซั้นก็บ่รู้บ่เห็นจ้อย พู้นน่ะดอกเฒ่าแล้วใหญ่แล้ว ใต้หญ้าคักจะแม่นเหยียบบั่งหั้น พู้นน่ะขาบักยาวเลย มีอีกบ่อยู่ใต้หญ้าหม้องหั้น ใส่เบิ่ง มาเอาดอกนี้มาเนาะ ก็คือคือขึ้นแบบนี้ คือเป็นผู้ยุขึ้นมาจั่งซี้ล่ะเบิ่ง โอ้ย มาอีกแล้วแมงมี แมงมีมาสิมารุมข้อยอีกแล้ว ขนาดฉีดสเปรย์อยู่ก็ยัง เอาบ่อยู่ เอ้า ดอกน้อยตัวนี้ กัดหน้าผากข้อยจนว่าโผล่ลกปกเนาะพี่น้อง หน้าผากยายแอ๋ว คือยุงนี่แหละ คือตุ่มยุงนี่แหละ เต็มหมดเลย เอาไว้ก่อนเนาะ น้อยอยู่ อยู่พุ่นน่ะน้อยๆอยู่ก็หลายอยู่ นี่ก็อีกกองหนึ่งสายหนึ่งจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องสำหรับเห็ดหนังไก่หรือว่าเห็ดเหม็น คลิปนี้ มื้อนี้ของยายแอ๋วหัวเถิกสองสายจ้ะก็ได้เหยียบมันเต็มกระตาจะได้บักหลายหนึ่งกระตาหน่วยใหญ่อยู่เด้อค่ะนี่ได้หลายเติบอยู่เด้ บัดนี้ยายแอ๋วก็สิได้จบคลิปสิได้ขอลาไปอีกแล้วจ้าคลิปหนึ่งขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งคลิปติดตามเป็นกำลังใจซอยยายแอ๋วหัวเถิกๆเว้าหลายๆช่องน้อยๆ ขอให้พากันอยู่ดีมีแฮงแข็งแรงตลอดไปสุผู้สุคนจ้า จั่งพ้อกันอีกคลิปหน้า โชคดีจ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ